ทุ่งหญ้า มีช่องให้ลงเหรอ ถ้าพี่เขาไม่เดิน เราเดินลำบากแน่ นี่แหละครับ อาศัยซึ่งกันและกัน เราอาศัยเขา เขาอาศัยเรา พึ่งพาอาศัยกัน อยู่กันได้ เดี๋ยวบางคน คอยจะรังแกกัน เข่นฆ่ากัน ยิงจรวดใส่กัน <laughs> ถูกเขายิงกลับไปร้องกระเซิงเลย โอ้ ร้องแร่แหกกระเซิง แท้แท้ดำ โอ้ย เขา เรา โอ้ย เดินกินเขาน่าดู ทายาคอตเพนไปแล้ว เอาไม่อยู่ครับ มันช้ำมาหลายวันแล้ว ร้องแร่แห่กระเชิง เดินเลิง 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 โอ้ย โอ้ย สะดุดก็สะดุด สะดุดรัก สะดุดราก ไปทางลกก็กระเทอทางโล่ง ไปทางโล่งอาจจะเป็นทางลง ไปแล้วงงแล้วก็ลงไปเลย เอา ตีลงหุบอย่างเก่า <laughs> หลอกกันนี่เปล่า ตกใจ สุดยอดสุดยอด ครับเจอป่าดงพง ก็ต้องอ้อม พงเจ็ดผาพง ถึงที่พัก แล้วจะพักข้างหน้า มะขามป้อม ชื่นใจ ครับผมข้างขวา โอ้โห สดชื่นมะขามป้อม โอ้โห ผม มะขามป้อมสดชื่นจัง ลงมาที่หุบครับ ที่ราบข้างล่าง เดินไปทางโน้นสันเขาข้างบน นู่นเขาข้างบนนู่น เราเดินมา เดินอยู่ข้างล่าง โอ้ย หน่อย ทางเขาเดินเขาลื่นเลย พี่ใหญ่ เขาเดินทิ้งไว้ให้เรา เดินนำมาก่อนเรา เราได้พึ่งพาเขา เยอะ เอาละยุ่งละ เชือกหัวรองเท้าหลุด รองเท้าหลุดครับ ยอด ต้นนี้มันต้นไม้ขึ้นพงไม่ขึ้น เอานู่นพงหญ้าพงขึ้น อาจจะเป็นที่ราบชุ่มน้ำ ทางเดินสะดวก เรา ลง ทางหุบ ที่หุบห้วย หุบห้วย โอ้โห ทางน้ำครับ ไหลรวมไปนู่น ข้างบนที่เราเดินมามันจะมี รูน้ำ ช่องน้ำโพรงไป มุดไปลงดินไป อาจจะมาผุดแถวนี้แหละ มีตาน้ำขึ้นเป็นจุดๆ ป่าหุบห้วย เป็นแอ่งกระทะอะไรเนี่ย ร่วมเป็นแอ่งกระทะ ป่าแอ่งกระทะนี่เอง เราจะไปนอนตรง ขอบของ กระทะ เอียงหน่อย ที่น้ำตกอยู่ คงจะแห้งแล้ว น้ำตก แห้ง เป็นเปล่าเยอะเลย เปล่าน้อย นะครับ ป่าก็เป็นแบบเดิมๆไม่เคยนะครับ บรรยากาศป่า เห็น ความเป็นป่าเขา ถึงที่พักทีเดียว ตอนนี้ได้เลิกเดินทาง ลำลาสถานที่ นอน2 คืน ปู่แม่ย่าดาจะพาเขาเด้อ ลูกจะมาพักขอบคุณ ที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ ความปลอดภัย การทำอะไรที่ไม่เหมาะสมสมควรอย่าถือโทษโกรธลูกหลานเลย ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่เป็นสุขสุขกันเด้อ เดินทางแล้ว ใครมาก็อย่ารังแกเขา เขาคงไม่มารังแกเจ้าหรอก <coughs> อย่างเรามาก็ไม่ได้คิดรังแกใคร โอ้โห เล่นซะ เละเทะเลย ยอด ที่บ้านเขาธรรมดา เรื่องใหม่2 คืน ที่แล้ว มาจ้าเอกมาคืนแรก เย็นแรกก็โดนนะครับ เขามา หา ส่งเสียงคำรามขู่ เดี๋ยวบอกเฮ้ยอย่าไปกวนกัน เขาก็ไป เลย ไม่ได้เบียดเบียนกัน เราไม่คิดจะมาทำลาย อะไรกันแล้ว ป่าทุ่งหญ้า ที่ราบ สภาพเป็นอย่างนี้เอง เอ้ย ไม่กลับที่เก่า ทางไว้ก่อน ลงทางหรือเปล่า เอ้า วนมาขวาอีกแล้ว เออ ตัวยูเลย สุดยอดเลย เออ ป่าเขาลำเนาไพร รอย มูลกระทิงเยอะ มูลพี่ใหญ่ บึ้ม ก็เลยเด้อฮีเด้อว่าที่มันรบกวน ก่อนหน้าน้องจะมาขออาศัยใหม่ อย่ารังแกกันเด้อ เอา ก็กลับไปที่เก่าเหรอ ก็อยู่ที่นอนมันคือก็แทงซ้ายมาเลยกันเรื่องแล้ว เออ